นี่คือการชำมะนาวนะครับ มะนาวไร้เม็ด มะนาวพันธุ์นี้ไม่มีเม็ดนะครับ ไม่มีเม็ด การที่จะเอาเมล็ดไปปลูกนี้ทำไม่ได้นะครับ ต้องใช้วิธีการหนึ่งคือการตอนสองคือการชำแบบควบแน่นนะครับ ก็คือการตัดกิ่ง ตัดกิ่งตรงปลายๆไม่แก่มากนะครับ ชุบน้ำยาเร่งราก เอาดินผสมน้ำนะครับพอชุ่มๆนะครับ มาใส่ในขวด ขวดนี้เราตัดแล้วนะครับ อันนี้คือยอดที่ติดแล้วนะครับ สังเกตดูจะมีรากออกมานะครับ รากออกมาตรงก้นนะครับ นี่คือรากของมันนะครับ แล้วก็นี่ด้วยนะครับ จะมีรากออกมาแล้ว คือตัดกิ่งมาแล้วก็ตัดใบออกให้เหลือประมาณสามใบ แล้วก็กดนะฮะ นี่ ตัดครึ่ง ตัดครึ่งแล้วกรรไกรหนีบตรงนี้นะครับ แล้วดินใส่ ดินพอชุ่มๆนะครับ ตอนนี้ก็ออกรากมาแล้วนะครับ ผมจะนำลงปลูกนะครับผม นี่ก็คือรากที่ได้นะครับ นี่คือการชำแบบควบแน่นนะครับ มะนาว มะนาวไม่มีเม็ดนะครับ เสร็จแล้วก็เอามาปลูกในนี้ก่อน อนุบาลให้โตก่อนนะครับ พอเขาโตขึ้นแตกกิ่งแล้วก็ค่อยๆเอาไปลงดินนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามช่องนานาสาระครับผม ขอบคุณครับ